แม่ขาขอดูยันหน้าจอโทรศัพท์แม่หน่อยค่ะ
ยัน
ใช่ค่ะ ที่เป็นรูปหน้าจอโทรศัพท์แม่
อ่า มันต้องเปิดยังไง นี่ เป็น
โอ้โห
เทพเจ้าประจำตัว
เฮงเฮงปังปังค่ะแม่ พี่โรดค่ะ ขอดู หน้าจอโทรศัพท์พี่โรดหน่อยว่าบูชาเทพเจ้าองค์ไหนไว้
จะดูทำไม
ขอดูหน่อย
เอา
ขอดูนิดนึง นิดเดียว a little bit โอ้ โห
ทำไม
อันนี้กันกันครอบจักรวาลเลยค่ะ ขอยืมโทรศัพท์หน่อยค่ะ แม่ดูยันหน้าจอโทรศัพท์พี่โรดสิ ปังมากเลยอะ หน้าจอดับอ่ะ
ยันอันตราย
แล้วขอดูของแม่หน่อยค่ะ
อันนี้ยันอันตราย
ทำไมแม่ไม่ตั้งเป็นรูปพี่โรดคะ
กูก็ต้องตั้งเทพเจ้าไว้ป้องกันตัวผัวกูก็ตั้งไว้ป้องกันตัวเหมือนกัน